สวัสดีครับ วันนี้มาทำโจทย์ข้อสอบข้าราชการนะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ หัวข้อของเรื่องนี้นะของวันนี้นะครับเป็น เรขาคณิตอีกแล้วนะครับ เป็นหาพื้นที่นะครับหาพื้นที่โจทย์บอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ5รูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสคืออะไรครับด้านทุกด้านยาวเท่ากันเนาะนะครับวางเรียงกันด้านต่อด้านไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อประกอบกันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับซึ่งจะมีเส้นรอบรูปยาว360นิ้ว นะครับจงหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็ก แต่ละรูปว่ามีพื้นที่เท่ากับกี่ตารางนิ้ว นะครับจะทำข้อนี้ได้ต้องวาดรูปก่อนนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็ประมาณนี้ อาจจะวาดไม่เป๊ะมากนะครับ1รูปนะครับ เรียงกันไป2รูป3รูป4รูปนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็น5รูปนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับสมมุติให้เป็นตัว A นะ ด้านนี้ก็ยาว A ด้านนี้ก็ยาว A นะครับ A A ทุกด้านยาว A หมด นะครับแล้วเขาบอกว่าทุกด้านรวมกันเนี่ยนะครับยาว360นิ้วนะครับหมายความว่าไงหมายความว่า A บวกกันทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ360นะครับเราก็มาตั้งเลยว่ามีกี่ A นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับก็ 12A นะครับเท่ากับ360นะครับเราก็จะได้ว่า A เดียวเนี่ยเท่ากับ360หารด้วย12นะครับซึ่งมันก็จะได้เท่าไหร่ครับตัดกันเลย12 1 12 12 3 36นะครับ ก็ได้มาเป็น30 A เป็น30นะครับจากนั้นก็มาหาพื้นที่นะครับพื้นที่รูปเล็กรูปหนึ่งเนาะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้านนะครับก็คือ A คูณกับ A แล้วเราก็รู้ว่า A คือ30นะครับก็เป็น30คูณกับ30นะครับก็เอา3คูณ3ได้9นะครับมี0 2ตัวก็เติมเข้าไป ข้อนี้ก็ตอบ900นะครับ900ตารางนิ้วนะครับตกข้อขอควาย